สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อจ้า ที่ติดตาม รับชมและคอยให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆเด้อค่ะสำหรับช่องน้องใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวนำทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ กำลังสิหากินข้าวเที่ยงเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆนะคะทางประเทศฮอลแลนด์เด้อค่ะ กินหยังคะยามกลางเว็นส่วนมากนี่ค่ะโยเกิร์ตค่ะกินโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตราดน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีไอ้ อินทผลัมค่ะ5-6หน่วยนะคะใส่ลงไปน้ำค่ะเพิ่นว่ามีประโยชน์ค่ะจักประโยชน์บ่ประโยชน์ก็กินลงไปนะคะ อันใดว่าเป็นยาค่ะยาใจคนจนนะคะ นมค่ะน้ำเต้าหู้1แก้วค่ะ ส่วนมากกลางเว็นก็สิบ่ค่อยกินข้าวดอกครับพี่น้องก็สิกินผลไม้แด่โยเกิร์ตแด่ ซาลาเปาแด่นั่นน่ะนี่ก๊อกๆแก๊กๆนะคะ ทักทายเว้านัวหัวม่วนกับพ่อแม่พี่น้องซื่อเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อใดบ่ได้ออกไปทำคลิปก็สิกินนั่นกินนี่แด่เว้ากันแด่เด้อค่ะพี่น้อง ข้างนอกมื้อนี้ก็ราวๆ12-13 องศานะคะแต่ว่าลมค่ะ ข้างนอกลมเป็นตาหน่ายเด้อค่ะมื้อนี้ ลมซากระเทยหลายใจบ่คะ ปั่นพื้นอยู่ค่ะลมนะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้กำลังสิร่วงค่ะถึงร่วงก็หลายครับ สนั่นปั่นพื้นอยู่ ปลิวเต็มถนนอยู่ค่ะเหลืองเต็มอยู่ค่ะใบไม้ใบไหลนะคะแต่ว่าเขาก็บ่ได้ว่าสิกวาดทีเดียวสินี่ทีเดียวแล้วหลังที่ไอ้ หมดถนนเขาก็สิปล่อยให้มันหล่นหมดซะก่อนค่ะจังสิทำความสะอาดสาวเดียวนะคะ เมื่อใดว่างนะคะส่วนมากเสาร์อาทิตย์นะคะ หันแฟนหยุดพุ่นล่ะค่ะจังสิชวนเขาไปพุ่นไปพี่แนวเจ้าของก็ขับรถบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ เรียนขับรถอยู่เมืองนอกทางฮอลแลนด์ก็เสียค่าใช้จ่ายอย่าง 4-5,000 ยูโรพุ่นนะคะเป็นเงินไทยก็ 2-3 แสนไปแล้วเด้อค่ะ จักสิสอบผ่านบ่ผ่านอีกนะคะกฎหลายหลายค่ะทางนี้แต่ว่าถ้าคนไหนมาอยู่ทางยุโรปแล้วได้ ใบขับขี่ทางยุโรปก็ถือว่าเก่งมากนะคะ ก็ยอมรับเพิ่นอยู่ค่ะว่าเพิ่นเก่ง เจ้าของก็สร้างหัวมาเถอะครับว่าเป็นก็ย่าล่ะ แต่ว่าแฟนก็เป็นห่วงอยู่ค่ะเพิ่นก็นับมือเฒ่านะคะแฟนก็ว่าถ้าฉันตายไปแล้วรถราเธอจะทำยังไง ก็สิขายหมดเหรอค่ะพี่น้องค่ะ อย่าปั่นจักรยานไฟฟ้าเอาขี่รถไฟแด่ขี่รถทัวร์แด่อิหยังตามสะดวกเอาค่ะสมมุติว่าเฮายังใช้ชีวิตอยู่ทางยุโรปเด้อค่ะวันข้างหน้า ก็เบิ่งก่อนล่ะค่ะแต่ว่าหาแฟนเกษียณไปแล้วก็อยากไปอยู่ทางบ้านเฮาพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง คอยอ่านคอยอวยไปเรื่อยๆเอานะคะตามขั้นตอนค่ะ จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออันใดบ่นี่ก็คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ สิได้ปรับปรุงสิได้เฮ็ดให้มันถูกต้องทุกอย่างค่ะทุกๆคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกับคำแนะนำดีๆกับกำลังใจดีๆที่มีให้กันนะคะ สำหรับคนเข้ามาติดตามแล้วกับบ่นานเกินรอเด้อค่ะ สักพักก็สิไปเยี่ยมชมบ้านในของทุกๆคนคือกันเด้อค่ะ เอาไปไว้หลายก็บ่ได้นะครับพี่ยู่เพิ่นก็จ้องเฮาอยู่นะคะทุกคนค่ะ เปิดฟังเสียงพิณเสียงแคนค่ะอยู่ได้ยามขึ้นฮอดบ้านฟังหมอลำเก่าๆแด่วอนๆน่ะนู่นน่ะนี่นะคะ ก็พอได้ คลายไปความคิดถึงบ้านนะคะ ยิ่งช่วงโคโรนาก็แฮ่งลุ้นนะคะแต่ละ มื้อแต่ละเว็นลุ้นไปนำว่าประเทศไทยสิเฮ็ดแบบใดสิเปิดแบบใดก็เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะเป็นตาได้เมียบ้านบ่น้อนอๆอยู่นั่นล่ะค่ะ ก็ภาวนาให้โรคภัยไข้เจ็บมันซาไปมันหายไปไวๆให้มีไอ้วัคซีนฉีดต้านหรือวัคซีนรักษาไวๆเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกก็สิกลับมาสงบสุขอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้มื้อใดมื้อใดข่าวช่องใดช่องใดบ่ว่าช่องของฮอลแลนด์ ทางใดก็ข่าวแต่เรื่องโคโรนานะคะ น่าเบื่อหน่าหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องสู้กับมันต้องใช้ชีวิตควบคู่กับโรคระบาดกันต่อไปให้ได้นะคะพี่น้องค่ะเราก็ระวังเจ้าของเอาค่ะ เมื่อกี้ออกไปซื้อของเด้อค่ะยามว่างจั่งซี้หั้นได้ออกไปซื้อของตามซุปเปอร์หรือตามตลาดก็ เราก็เบิ่งเวลาเอาค่ะ ว่าช่วงใดคนสิแน่นช่วงคนบ่แน่นเราก็จั่งไป เราก็ไปช่วงจั่งซี้ล่ะค่ะวันธรรมดาก็ 5 โมงเช้า บ่าย 2บ่าย 3ช่วงคนสิบ่ค่อยมีนำห้างนำหยังนะคะ เราก็ไปซื้อของค่ะเราบ่อยากใส่หน้ากากนะคะแต่ว่าใส่ได้ก็ดีค่ะตามซุปเปอร์ตามอะไรเราก็ใส่เข้าไปเลยจ้าจะได้ยังไงก็ป้องกันตัวเองกันค่ะ เริ่มหาผ้าพันคอออกมาแล้วเด้อค่ะ จริงๆเราผ้าพันคอเพิ่นนี่ไอ้โตโต้ถักเองเด้อจ้ะ ถักเองยามว่าง จริงๆเรามีหลากหลายสีอยู่ค่ะถักไว้หลายอยู่ค่ะ หน้าหนาวมากก็ดีอย่างหนึ่งค่ะหมวกไหมพรมแน่ แฟชั่นผ้าพันคอแด่ค่ะสมัยแต่กี้นะคะ ตอนมาอยู่ยุโรปใหม่ๆนะคะพี่น้องค่ะ ความฝันของเฮาเนาะแต่กี้เฮาอยู่เมืองไทยเฮาว่าเฮามาอยู่ยุโรปคนก็สิ ที่แน่ๆคือเห็นหอไอเฟลล่ะค่ะก่อนหมู่หอไอเฟลแด่ลอนดอนแด่อิหยังแด่ เอ้ยกูอยากมีจักเที่ยหนึ่งเด้ก็ไปอยากยืน กลางผ้าพันคอถ่ายรูปกับหอไอเฟลนะคะนั่นคือความฝันของทุกๆคนที่อยาก ของหลายๆคนนะคะ โตโต้กับผู้หนึ่งเด้อค่ะแต่ว่าก็ถ่ายมาแล้วค่ะวางปีก่อนค่ะไป เที่ยวปารีสพอดีวันเกิดพอดีช่วงเดือนกันยานะคะปีก่อนค่ะ ตอนที่ไปเห็นหอไอเฟลใหม่ๆนะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิหาคลิปเก่าๆไอ้วิดีโอเก่าๆมาลงให้เบิ่งกันอยู่ดอกเด้อค่ะช่วงไปเที่ยวหลากหลายประเทศนะคะ ช่วงไอ้วันเกิดพอดีปีก่อนพุ่นไอ้ ส่วนมากไอ้กรุงปารีสคนก็สิสัญจรด้วยไอ้รถไอ้ ไฟใต้ดินนะคะ ชั้น1ชั้น2ชั้น3จอทั่วไอ้เมืองเลยล่ะไป 400-500 สถานีพุ่นล่ะค่ะ ถือว่าใหญ่อันดับ2ของโลกหรือว่า1ของโลกนี่ล่ะค่ะราวๆนี่ล่ะค่ะพวกรถไฟใต้ดินของปารีสนะคะ มื้อวันเกิดก็ย่างออกไปจากสถานีรถไฟค่ะแฟนก็ว่า เธอย่างไปเรื่อยๆโลดเฮาก็ว่าเอ้ามันเป็นสวนหยังคือจังบ่เฮ็ดใครงามปานใดพากูมาหยังนี่เนาะแต่กี้นะคะ เธอว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวเธอก็สิฮู้เองว่าพามาหยัง เราก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะเดินเดินเดินไปเลยบอกว่าเธอก็เงยหน้าขึ้นดูสิฉันพาเธอมาอะไรพอเงยหน้าขึ้นไปนะครับพี่น้องคะ ตั้งเธอเลยอยู่ค่ะ สูงเจิ้นเทินอยู่เลยนะคะ หอไอเฟลค่ะ อุ้ยนี่บอกค่าที่คนอยากมาหลายๆกันเนี่ยมันนี่บอกค่าโค้งเหล็กจางห่างใหญ่ๆอยู่นี่บอกค่าดอก แต่ก็สวยค่ะยอมรับว่าสวยอยู่ค่าขึ้นก็ตั้งหันขึ้นไปฮอดยอดสุดนะคะขึ้นลิฟต์นี่ก็ได้ต่อแถวกันขึ้นค่ะ ค่าขึ้นก็60-70 ยูโรพุ่นละค่ะ 2-3,000 บาทไทยพุ่นละค่ะค่าขึ้นไปสูงสุดก็เลยบ่ได้ขึ้นมื้อนั้นนะคะก็มีแต่หาย่างรอบหาย่างถ่ายรูปถ่ายหยังก่อนค่ะ ไปมากแฟนว่าก็คิดว่าเฮาอยากขึ้นแต่ว่าบาก็เลยมื้อรุ่นก็เลยไปขึ้นตึกที่สูงที่สุดของปารีสค่ะก็ได้เห็นวิวทั่วกรุงปารีสคือกันค่ะ ก็ถือว่างามค่ะกรุงปารีสถือว่างามอีหลีค่ะ ถือว่างามถือว่า เป็นเมืองสำหรับไอ้คันคนมีเงินก็อยากมาช้อปปิ้งนะคะ สินค้าแบรนด์เนมต่างๆบ่ว่ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัดอิหยังต่างๆค่ะแต่ว่าก็แพงค่ะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเมืองที่สถาปัตยกรรมอนุสาวรีย์อิหยังต่างๆมีแต่แนวใหญ่ๆค่ะ รอบๆกรุงปารีสเลยล่ะค่ะอนุสาวรีย์อันนั้นอันนี้แน่คือซุ้มประตูชัย ของเมืองลาวล่ะค่ะเป็นซุ้มแรกของไอ้ปารีสนะคะจะเขาเอิ้นอิหยังดอกค่ะจำชื่อบ่ได้เด้อค่ะ แต่ว่าใหญ่โตมโหฬารอีหลีแต่ละหม่องค่ะงามอยู่ เดี๋ยวสิหาคลิปวิดีโอเก่าๆต่างๆที่เคยถ่ายไว้นะคะสิมาลงให้เบิ่งกันอยู่ดอกเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเท่านี้เด้อครับพี่น้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าสำหรับช่องน้องใหม่ เทยไทยในฮอลแลนด์จ้าหรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อโตโต้เด้อจ้า แรกๆก็ชื่อโตโต้ไทยในต่างแดนนะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเทยไทยในฮอลแลนด์ก็อาจสิ หรือว่ามันติดหูคนง่ายกว่าค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อนี่ก็แล้วกันนะคะชื่อจริงๆก็โตโต้จ้า ขอบคุณและสวัสดีเด้อค่ะทุกๆท่านนะคะทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ กด